สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้ มาเจอกันอีกแล้ว ช่อง พังแม่เย็นนะคะ วันนี้เราออกมารับนักท่องเที่ยวตั้งแต่ บ่ายสามสี่ประมาณบ่ายสามสี่โมงประมาณนี้แหละค่ะ วันนี้ คือเราไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกนะคะ เรามาถ่ายตอนค่ำๆนะคะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ วันนี้เราก็มีนักท่องเที่ยวมาขึ้นเยอะอยู่นะคะ วันนี้ก็พอได้นะคะดูนะคะ แต่เริ่มมืดแล้วเนาะ นักท่องเที่ยวจะมาช่วงเย็นๆนะคะ เพราะเนื่องจากมันไม่ร้อน มันไม่ร้อนนะคะ
มาหมุนมา หมุนมามาเบนมา
จ้าก่อนจ้าก่อนสวัสดีค่ะสวย ค่ะสวยก่อน แน่ เพราะ
อยู่แล้ว จ่าสวยเลย จ่าสวยก่อน จ่าสวย
สวัสดีค่ะจ้าจ้าอันนี้พังแม่เย็นของเรานะคะ ส่วนอันนั้นพังแอนนาตัวนี้ส่วนข้างในอีกจะเป็น พังแม่หวาน ส่วนตัวนี้ พังน้องเปิ้ล ตัวนู้นทางนู้นนะคะงางยาวๆนะคะ เป็น พลายบัวขาว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะพังแม่สาวนะคะ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นจะเป็นพังแม่สาว ส่วนอันนี้พังแม่แป้งนะคะ เป็นแม่ของ พลายมงคลนะคะ น้องดาวนะคะ น้องดาวมงคลนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น อ้อยที่เราจำหน่ายนะคะมัดละ20 บาท คือนักท่องเที่ยวแถวนี้นะคะ จะมีช่วง ตอนเย็นนะคะ พอดีก็จะมีนักท่องเที่ยวที่มาออกกำลังกายนะคะ นี่สนามสวนเด็กเล่นนะคะ โอ้ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ เย็นแล้วนะคะ วันนี้ถามว่าได้แขกเยอะไหมก็ พอได้นะคะ แต่ช่วงก็จะเริ่มเงียบๆแล้วนะคะ วันนี้พังแม่เย็นกินสับปะรดนะคะ มัน แต่งชุดสวยต้อนรับวันสงกรานต์ค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเงียบๆแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาในตัวเมืองสุรินทร์ก็อย่าลืมแวะมาให้กำลังใจกันได้นะคะ อยู่ที่สวนไหม เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะคะ แวะมาหาเราได้นะคะ เรายินดีต้อนรับเสมอ พังแม่เย็นจะหยุดกินไม่ได้นะคะกินตลอดดูจากหุ่นก็รู้นะคะ ตัวกลมๆหน้ากลมๆพุงกลมๆอะไรก็กลมไปหมดนะคะ เงียบจังเลยวันนี้ บรรยากาศตอนเย็นก็จะเย็นสบายๆหน่อยนะคะ จะไม่ทำให้ช้าง ร้อนนะคะวันนี้ มีน้ำนะคะมีน้ำให้ดื่มกินนะคะ มีน้ำ
ป๊าดติโทมคือมาสัตว์คักแน่แท้
ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มหมดแล้วค่ะเรากำลังจะ กลับไปที่พักของเรานะคะวันนี้ก็พอแค่นี้ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ดูแยกย้ายกันกลับเราพากันเดิน ไปแล้วนะคะ มองเห็นไหมเอ่ยเพราะว่า มืดมาแล้ว เหมือนจะฝนตกนะคะเมื่อกี้ฟ้าร้องฟ้าแลบอยู่นะคะ เดินมาถึงนี่เราเพิ่งรู้ว่าตัวเองอัดคลิปไว้ ผิดที่ใจไม่มองว่ามันไม่ควรรักใคร แต่ที่ใจไม่มองว่าทำว่าทำ ใจ นี่นะคะช้างสามเสียนเป็นรูปปั้นนะคะ มืดมาแล้ว ตอนนี้แม่ควานก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะเนื่องจากเดินเอานะคะวันนี้ จะเดินกลับ ตอนมาเราก็เดินตอนไปแล้วตอนกลับที่พักเราก็เดินนะคะตอนตกเย็นนะคะแต่ตอนเช้าแม่ควานขึ้นช้างนะคะเนื่องจาก เดินไม่ไหวเหนื่อย ที่พักกับที่ไปทัวร์แขกก็จะไกลกันหน่อยนะคะ เกือบ ก็กิโล1 กิโลได้ ดูนะคะแม่พังแอนนาแอบอยู่ต้นไม้นะคะ พ่อควานจะ ตัดกิ่งไม้ให้แม่พังแอนนากินนะคะ เดี๋ยวเห็นกันไหมเอ่ยจะมืดๆหน่อยนะคะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ไปแล้วนู่นหลังๆอยู่นู่นอยู่ข้างหน้าของพังแอนนานะคะจะเป็นพังแม่เย็นจิตของเรานั่นเอง คือถึงตรงนั้นนี่คือไม่ใช่อะไรนะคะ กินหญ้าค่ะ <laughs> แล้วจะมืดๆหน่อยนะคะ เราจะเดินทันพังแม่เย็นจิตลอยแล้วนะคะ เพราะว่าพังแม่เย็นจิตจะลีลาหน่อยนะคะเนื่องจากจะกินหญ้า แม่แอนนาก็ กินหญ้าเหมือนกันนะคะนี่ จะขันไม่ไปแล้ว หญ้าตรงนี้จะเยอะๆหน่อยนะคะ จะมืดๆมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
แวะปั๊มก่อนนะครับ เติมน้ำมันก่อน
<laughs> พ่อควานบอกว่าแวะปั๊มนะก่อนนะคะเติมน้ำมันนะคะไม่ใช่น้ำมันคนนะคะ น้ำมัน แม่พังเย็นจิตนะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะมันมืด มืดมาก <laughs> ไป เติมเสร็จแล้วมั้ง ไป กลับที่ของเรานู่นนะคะนู่นเลยนะคะที่พักของเรา
เดินลง
<laughs> เคยเดินกินหญ้าอยู่เนาะ ไปแล้วขึ้นไปแล้วนะคะ แม่แอนนายังกินอยู่
แวะตลอดทาง
แวะตลอดทางกว่าจะถึงก็ชั่วโมงหนึ่งค่ะ <laughs> ดูจากหุ่นก็รู้นะคะ ยังไงก็ต้องแวะอยู่แล้วเนาะตัวกลมๆหน้ากลมๆตัวอ้วนๆแบบนี้จะมี แม่ FC คนไหนรักบ้างไหมนะ แล้ว แวะอีกแล้วนะคะ ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ <laughs> กินแล้ว
นั่นกอใหญ่ๆนั่นเห็นไหม ไม่เอาชอบกินเลย
มองไม่ค่อยเห็นนะคะ เราก็จะถึงที่พักแล้วนะคะถ้ายังไงก็ ฝากแม่ๆทุกๆท่านนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้พังแม่เย็นจิตด้วยนะคะช่องพังแม่เย็นจิต Channel นะคะ สำหรับวันนี้มันมืดแล้วเนาะก็ ถ่ายไปก็ไม่ค่อยเห็นนะคะเนื่องจากมืดแล้วเนาะ ยังไงก็ อย่าลืมมาให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดียัง
สวยกันจ้าสวยเลย
ตาสวยก่อนตาสวยแม่ FC ก่อนบ๊ายบาย
จ้าสวย จ้าสวยเลย
มองเห็นไหมเอ่ยไม่เห็นนะคะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ